โอ้เก็บเลย โอ้ เอาเอานะครับพี่น้องเห็ดปวกครับพี่น้อง มันใกล้เลยครับพี่น้อง ใส่ละโอ้
คุณน่ะคุณน่ะ
นี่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 เอา
คุณน่ะหลายๆเลย
พี่พี่พี่มาพี่พี่นี่นี่นี่
เออ
โอ้พี่โอ้พี่นะแป้ง แป้งคุณนะ
คุณน่ะคุณน่ะ
โอ้คุณนะ คุณนะพี่น้องคุณนะ
โอ้นั่นน่ะ
เอาคนอยู่ทางนอกอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อขี้อยู่ ขี้อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง เห็ดปวกครับเป็นเห็ดปวกนะครับยังออกบ่หลายครับนี่ นี่ครับ หาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตของคน อีสานนะครับติดดินนะครับพี่น้องมีดอกเดียวเลยนะครับพี่น้อง หากินแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เอาอุ้ยคือแน่นแท้สัน เอานี่ นะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดเตอร์นี่
นี่มันจอมแดงๆนี่ มากับนางเอกเฮาคือเก่าครับ นางเอกเพิ่นบ่อยาก เข้ากล้องไปนะครับแต่ว่าที่บังคับให้เพิ่นเข้ากล้องนะครับมื้อนี้ เอาหานะมี ย่างไปสิ
โอ้หาอยู่
ก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นแล้วผมจะถ่ายให้เบิ่งอีก นี่ครับพี่น้องย่างไปย่างมาก็มาเห็นอีกคือเก่าครับพี่น้อง คือเก่าว่าซั่นโมเมนต์คือเก่าครับพี่น้องย่างไปย่างมาโอ้โหนี่แสดงว่านางเอกเขาเตะไปเลยครับนี่ นี่นี่มันเตะไปเลยนี่ นี่ กำลังเริ่มออก เขาเอิ้นว่าอย่างจุ่มๆมันออกบ่หลายครับมันออกบ่ถี่นะ มันออกเป็นหมวดหมู่แบบปึ้ม ดอนคือคักอยู่ครับพี่น้องปะ หาอยู่หากินครับ ต้อง ใจเย็นๆครับอย่างนี้ อันที่ข้าเจ้าไปหาที่ข้าเจ้าเห็นลายๆแม่นอยู่ครับเป็นดงใหญ่ นี่จะหากินหาอยู่หากินน้ำปลายุกปลายาง อยู่มันคือนู่นนู่นออกมาผมเอา โอ้โห มันจะเป็นแบบ คือเห็ดออกบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องนี่ มันดันใบไม้ออกมา ผมเอาตีนไปเขี่ยเมื่อกี้นี่โอ้ มันเป็นหมู่คนวะนี่แถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามก่อนครับพี่น้อง โอ้นี่ โอ้ มันคือออกห่างกันแท้สัน แป้งมันแม่นอยู่วะนี่ แต่ว่าขามันแม่นอยู่ได้นี่ โอ้โห ยุงลายขนาดครับพี่น้อง อือหือ ตัวโผล่อยู่ ยุงอันนี้บูย่านอยากกันยุงเลย เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมหามาอีกก่อน โอ้พี่น้อง
จักดอกอ่ะ
จักดอกล่ะ หัวหักหัวเพก็มีครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้องนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับแต่ว่ามันคือบอกแบบพันธุ์พืชครับพี่น้อง เมืองนางเอกของเรา
โอ
โอ้้พี่พี่น้องโอ้ เอาครับให้พี่น้อง
บ่เอามีดมาดิ
เก็บครับ เก็บเอา ว่าที่ทิ่มถุงครับกี้จ่าว่าที่ทิ่มถุงวะ โบมานว่า ผมว่า ว่าที่ทิ่มถุงนะ ข้าได้ถือถุงแล้วโบมานนะ ยัง เอาเก็บเก็บเอ้า คือโวบเลยสะ
มันอยากเน่า
เนาะ
อืม
โอ้ เอาครับพี่น้องเอา ไม่เอา ให้มันแม่นเดี๋ยวคือเน่าละ ปาดตีนเอาเด้อ โอ้แม่นอยู่เอาอยู่ว่านี่
อืม
หัวมันรุดเอานะ
โอ้
ผมก็บอกซะ
ใช่
นี่ดิ
หัวเอาหั่นมันออกมา
ก้านมาเลยนี่ โอ้
เออ
พี่น้องเอ้ยปกติมันจะเป็นดอนเป็นดอนอยู่นะครับ เดี๋ยวย่างไปคนละคลองนะครับ ว่าที่ทิ่มถุงแล้วผม ผมว่าที่ทิ่มถุงแล้วเมื่อกี้นี่ ไปครับไปหาต่ออีกเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง นางเอกเฮากายเฮ็ดครับพี่มามามาเบิ่งมาเบิ่ง จะเอาให้เบิ่งวิธีการหาเฮ็ดนะ นี่เห็นบ่ใบไม้มันดันขึ้นมาไปสินี่นี่นี่
ใช่
นี่ คือเพิ่นมาอยู่ใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่นมาอยู่ใหม่โอ้ยหน้าใสขนาดครับพี่น้อง หน้าใสเลียวไปเห็นห้องงอนครับนี่เห็นบ่ จะดันใบไม้ออกมาไปสิละนี
โอ้
่
โอ้
นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ผมจะให้เบิ่งนะครับนี่ นี่เพิ่นกายซองนอกนี่ไปครับพี่น้องนี่ เอา ผมจะให้นางเอกผม เก็บนะครับฝากนางเอกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับ เฮ้ยนะครับเห็นบ่ครับ เก็บคักอยู่ครับ
มามา
นี่ครับสองดอก ยังบ่ออกหลายคือว่ามันบ่ออกหลายครับคือ ดูนมันกำลังเขาเอิ้นว่าอย่างวะแหย่แหย่ใบไม้ดันใบไม้ขึ้นมานะครับพี่น้อง เป็นลักษณะที่แบบหายากอยู่นะครับเห็ดมันดอกน้อยครับคือเห็ดละโงก นะครับเดี๋ยวเห็นแล้วผมจะถ่ายให้เบิ่งอีก อู้ พี่น้องเอ้ยนางเอกเฮานี่คือบ่มีการกระจิตกระใจตั้งหาเห็ดเลยครับเพิ่นใจลอยว่าเพิ่นเป็นหยัง นี่ครับขั้นออกก็ต้องบริเวณเลาะแถวเดียวกันนี่ คือหาบ่เห็นนะครับถ้าบ่ได้ สังเกตดีๆ นางเอกของเรา ตั้งใจเลยแม่
ห่วย
จะพาออกกัน รายการหาเห็ด
อืม
<laughs> ไปครับไปต่อ
คือบ่เห็น
อู้
โอ้ได้ดอกหนึง
ฮะ นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ เห็ดครับเห็ด เห็ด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  โอ้ครับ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 พี่น้องหาเห็ด จับเอาแล้วครับปึ๊บ นี่ นั่นนั่น ที่พ่อแกงเลยฮะ เขาไปให้แต่ในกินถึงแซ่บแกงบ่ นางเอกก็เฮาตาลอยลอย นะครับเดินทางต่อ โอ้นี่ครับนางเอกเห็นครับนี่ เนี่ยเข้าแล้ว ไม่หัวเท่า ไปครับหาไปอีกเรื่อยๆจนพอกินหมดแล้ว ชีวิต ลูกอีสานครับ นี่ครับดอกน้อย ดอกน้อยๆนี่ก็ได้เอาครับนี่น้อยครับครับเอาเอา เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกคือกันครับ แม่นบ่นี่ดูนขึ้นมาสินาน เน่าแล้วครับพี่น้อง ไปต่อกันนะครับ ดอกเดียวที่ก็เอาอยู่ครับนี่ มันคือบ่ออกเป็นหมู่ครับพี่น้อง ขอ คำชี้แจงเลยครับ
มันบ่แม่นเห็ดป่าเห็ดดง
เนาะ เฮ็ดสุนอย่างวะคันอยู่ในป่าในดงออกลายก็นี่อ๋อ โอ้จะเขียนเป็นหมู่แล้วครับพี่น้องเอาไปหาไปเรื่อยๆ
บ่เห็น
อ่ะพี่น้อง มาเว้าเรื่องนึงปันฟัง จะเอาภาพที่ตอนย่างไปหา หน่อไม้ที่ เอาไปแกงเมื่อใส่กับเห็ดที่เขาหาได้บางนึงแล้วครับแต่ว่าเขาจะหาอยู่แต่ว่ามาย่างมาทางนี้มันใกล้ก่อ ก่อหน่อไม้ครับ อืม มันเป็นเรื่องผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้ามาตั้งแต่โบราณนะครับพี่น้อง คือผู้แซ่ผู้สาว สาวสำเล็กสาวสำน้อยนะครับไปหาเห็ดนะครับ ฟังผมเว้าไปนำเบิ่งภาพประกอบตอนเข้าไปหาหน่อไม้นะครับพี่น้อง ไปหาดงใดดงใดครับ หาเห็ดละโงกนี่นะครับ ไปดงใดดงใดก็ได้แต่ ดอกเท่าๆ หมู่เขาได้แต่ดอกหนุ่มๆนะครับ แสดงว่าผู้นั้นที่มีวาสนาได้ ผัวหนุ่มครับ แต่ว่า ถ้าไปดงใดดงใด ได้แต่ดอกหนุ่มๆจุ่มๆงามๆนะครับพี่น้อง แสดงว่าคนคนนั้นจะได้ ถั่วเท่านะครับพี่น้อง เอาครับ รอลายยายห่างครับรอลายมันยาวมันเยอะครับเปิดพุ่มไม้เข้าไปเห็นหน่อไม้ครับเอา ไปครับหาหน่อไม้ต่อ นี่ครับพี่น้อง เห็ดกระบอกลายเอาหน่ออะไรไปแกงเมื่อสักกันเขาเอื้อนหน่อไม้กระเสียนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เห็ดปวกเด้อ
ใส่ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะโอ้
คุณน่ะคุณน่ะ
นี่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 เอา
คุณน่ะหลายๆนะ
พี่พี่พี่มาพี่พี่นี่นี่นี่
เออ
โอ้พี่โอ้พี่นะแป้ง แป้งคุณนะ
คุณน่ะคุณน่ะ
โอ้คุณนะ
โอ
คุณนะพี่น้องคุณนะ
้
เอาเอา
นู่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่ง บุ
มามาเก็บไปเพาะ
้ย คนดวงดีมานั่งขี้จะพอเฮ็ดคือเพิ่นว่าอะไร นี่ครับผมโอ้พี่น้องพี่น้อง บุ้ยนี่โอ้เขาจะว่าเป็นแผ่นเป็นแผ่นนี่ โอ้นี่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 
ได้แล้วฝัน
นี่ โอ้พี่พี่น้อง บุ้ยพี่นะ นะ นะ นะกำลังจุ่มก็มี
มา มาเนาะเขาเฮ็ด
โอ้ พุ่นนะโอ้เท่ามาเลยเท่าพุ่น พุ่นพี่น้องเท่ามาเลย อ๋อยังอยู่กับเรื่องของเฮ็ดอยู่ครับไส พุ่นครับเรื่องมันอีก ซึ่งเห็นนะครับนี่เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ โอ้ คนอยู่ทางนอกอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ ขี้อยู่ ขี้อยู่ นะครับพี่น้องแล้ว โอ้หน่อไม้ก็ออกหน่อไม้นะครับนี่ นี่นี่นี่ อุ้ยหักไปเลยวะ เดี๋ยวผมขอตัวเก็บเห็ดกันเลยพี่น้องนี่นี่ มุ้ยมาจับกล้องให้
มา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 เก็บกัน
เก็บใส่เอาเดี๋ยวผมจะให้นางเอกผมเก็บนะครับพี่น้องเอา ได้ตื่มกันเสยพี่น้องเอาเอาอุ้ยเทวดาโปรด มันอีตนครับพี่น้อง เป็นย่างหาจนขาไล่ขาลาครับ สุดท้ายมาก็มาดงเห็ด เอานี่
อือหือ
เฮ้ยเปื่อยมันเลย
อือหือ
ฮะ
เก็บรถ
เฮ้ย
เอาเห็นเห็ด
นี่ครับพี่น้อง นั่นเห็นปะ
แต่ว่ามันเป็นดอกน้อยเนาะ
เออมันก็เป็นเปื่อยเลย
นะ
มันแข็งอยู่ปะ
ใหญ่อยู่
เอาครับพี่น้องนี่ เห็ดปวกกับทำเห็ดปวกอะไร
อืม
นั่นหายาวดีครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้อง
อืม
ในหน้าคนเก็บไปนำครับ บื้อ
อืม บ้า
ครับพี่น้อง เฮ้ย เอาเอาบดสัน
มาแล้ว ใช่ใช่
นี่
หมดแล้ว ข้างลุ่มข้างลุ่มเนี่ย
ให้ครับพี่น้องเป็นพลวัน
ระวังมีดเด้อ
เอาครับพี่น้อง มันไปครับ
อ้าเฮ็ดอย่างดอกใหญ่แท้
ใส่ละ
ใหญ่บ่มีให้เพิ่มว่า
โอ้ยโบแมนโบแมน ขนาดเปื่อยมัดนะแปลงมาเบิ่งนี่มาเอา
ถ่าย ถ่ายซื่อๆดอกมันงามดีเนี่ย
นั่นนั่นนั่น โอ้ยเฮ็ดอันนั้นแหละมัน กินไม่ได้ฮะนะเปื่อยมัดเห็นบ่ โอ้โหพี่น้อง
กินได้บ่กิน ใช่สวย โอ้
เห็นบ่ พี่น้องกูล่ะ โอ้
บ่ได้
จะเลาะลองไปทางนี้
บ่ได้เอามีดน้อยมา ปะ
ไปไหนล่ะ เอาขึ้นบนมา พี่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาถ่าย น้องได้เห็นนำกันว่า คลิปนี้อาจจะม่วนป่าม่วนดงหกจังหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้องเลย เชื้อมันไหลลงมาผมวะ นี่ นี่ นั่น
อืมจักเน่าแล้ว
นั่น เปื่อยแล้วเนาะฝน อ่า โอ้กำลังเป็นหัวแหลมๆเลย พี่น้องสะออนสะออน โอ้ อืม ขยับพี่น้องเออ ปอกใบไม้ออกไหมเออ โอ้ยขาดแล้วครับผม เดี๋ยวเพิ่นมนเข้าไปในเดี๋ยวผมจะมนถ่ายเบิ่งนะครับมัน เป็นความลำบากพอครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ้างใหม่ โอ้ครับพี่น้อง เอา หลังจากหามาได้พอประมาณ เดี๋ยวพวกเราจะไปหาเห็ดปวกอีกครับ หน่อไม้เอาไปเมือดใส่กระเพาะได้แกงนะครับพี่น้อง แกงเอาเจาะใส่กัน เอาไปแกงเมือดใส่อัน เห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ทำไมกอกระเซ็นกอนี้ดู นะครับพี่น้อง ครับ อยู่แบบมีความสุข หาอยู่หากินแบบธรรมชาติแบบนี้แหละครับพี่น้อง ไม่ต้องไปแข่งขันกับไผ บุ้ยมีอยู่ได้หัน ไปเข้าไป เบิ่งเออมีหางต่อข้างต่อบ่
นี่เลย
โอ้โหโน่สังหลางกันดิ
ไปเบิดแล้ว
อ๋อ ว่าไปเร็วไปคือเห็นอยู่ ก็ตามมันบ่แม่นอ๋อ อ๋อเขาหักเอาอีหลีครับพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ ขิงอย่างงามเลยพี่น้อง มันจะออกคู่กันกับหน่อไม้กระเสียนะ เอาไปกิน ยาเย็น ท้องเขาจะเย็นนะครับพี่น้อง เวลากินหน่อไม้อืด หอม ขิง จะเพิ่นเอิ้นขิงนะขิง คอขิง
นี่ของป้าอ้อยเห็นปะ
อืม พี่น้องเก็บเอาเลย
แม่น่ะ
อืม หอมหอมอยู่นี่เห็นไหม เอาหน่อเป็นหมกไม่จริง นะครับขอตัวเก็บก่อน เป็นลักษณะที่ว่าออกมาเป็นหมู่นะครับพี่น้องนี่ เป็นหมู่ละดอก สองดอกไปครับนี่ คือ นี่ยังบ่ฮอดยามบ่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปเรื่อยครับพี่น้อง ใจเย็น ออกไปนะครับพี่น้อง แต่ว่าเท่าแล้วนี่นะเห็นบ่ เปื่อยแล้ว แบบอันที่ว่า จะเน่าแล้วครับพี่น้องนี่ คือ เป็นไงวะ มันออกมาสมบูรณ์นี่ กะ บละความพยายามครับหาไปเรื่อย เป็นเห็ดที่ หากินยากครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้องมัน เป็นแบบ แบบใดวะโบราณ นะ ขามยาวครับพี่น้องเห็ดปวก ลักษณะของเห็ดปวกจะขายาวครับ อยู่แถวประเทศลาวนะครับออกหลายครับ เพราะว่า น่าจะยังบ่มีสารพิษ สารเคมี
โอ้นี่
เออ เห็นบ่ โอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องคุณ เอาพี่น้องนี่เอา เก็บเลย โอ้ เอาเอานะครับพี่น้องเห็ดปวกครับพี่น้อง มันใกล้เลยครับพี่น้อง พี่นี่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ได้การครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเฮ้ยแม่นหมดเลย ผู้คนว่าอ้าอย่าให้จะเบิ่งอันเฮ็ดหลาย เบิ่งหน้าคนเก็บเนี่ยเอาครับเดี๋ยวให้เบิ่งหน้าหน่อยนึงครับพี่น้อง
อืม
ปาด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 เอาถุงไว้ก่อนบ่ได้วะ
ได้เลย
โอ้ยนี่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังม้วนลงมาพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะแม่พุ่นน่ะ เฮ้อ นี่นะ
ใช่
พุ่นน่ะ แม่นเมื่อเลยนี่พุ่นน่ะ นี่นะฮะนะ
อืม
อือหือพุ่นน่ะ เอา ฮะ เก็บเสร็จแล้วโอ้ย เครื่องร้อนเลยพี่น้องเนี่ยผมเก็บก่อนนะ เห็นไหมเห็ดปวกจะขายยาวๆ เพิ่นเอิ้นปวกอย่างเราเก็บเอารถครับพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะม้วนขี้ดินออกมาอยู่
โอ้
เออตัดตีนไว้ เอาบ่ได้ไป ต้องเอามีดปาด เอาครับพี่น้องครับ อำลาพาจากกันไป กับดอนเฮ็ดดอนนี้แล้วโอ้โห น้องเอ้ย สะอ่อนสะอ่อน โอ้ยแม่นหมดนะ
เก็บมาไหม
ฮะมันขาด จอมันขาด เห็นบ่ ฮะเอาปาดตีมันออก เอามันไม่เคลียร์วะ มันมาเคลียร์วะ เอาครับพี่น้อง ผมคิดว่าแม่นหมดเลย
คุณอาดอกหนึ่งพูดอยู่เบิ่งดูค่ะ
ไทย
พูด
เออแม่นนี่นี่นี่ เฮ้ย โอ้ยเละหมดเลย พี่น้องนะ
พูดไปเบิ่งดู
พี่น้อง เห็ดปวกครับนี่ คือแบบใดอันนี้นี่กำลังเป็นมาแต่ว่ามันบ่สมบูรณ์ครับนี่ นะครับพี่น้องนี่
บ่ได้เอาเด้ออันนี้
อันนี้บ่ได้เอาครับเพิ่นสีจากขยะครับส่วนนี้ นี่ครับพี่น้องนี่
น่ะ
โอ้พุ่นครับมี มีลงเงาพืชลงไปเต็กเรื่อยๆครับนี่เอา แต่ละอย่างมันแค่อย่างนะบ่ พุ่นครับโอ้ยมันดอกไงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ที่กายที่เงาพันพืชลงไปนะครับ นะครับ มันต้องมีหมายนะครับ อย่างมาหามจึงได้นะครับ นี่ครับส่วน อันนี้จะเป็นส่วนผมเองครับนี่ บริษัทยาฆ่าหญ้าครับ แต่ว่าส่วนนั้นเพื่อนจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ คือบ่กล้ากินครับ มีเฮ็ดคือกันแต่ ฉีดยาฆ่าหญ้าย่านสารพิษตกค้างนะครับ พี่น้อง โอ้ว่าสิไปกินน้ำเลยเมื่อกี้เดี๋ยว ผมไปกินน้ำก่อนครับ <coughs> ให้แม่บ้านย่างลงไปเบิ่งท่า อ่ะ นี่ ไปเฮ็ดท่านได้คำนี้บ่
โอ้โห
ก็ได้น้อยเหมือนกัน เก็บครัวลาย <laughs> เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปสำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง นะครับกลับบ้านครับ
ไป